เฮ้ยมันเอาเรื่องในบิดเนี้ย เอาเอาเรื่องครับผมเข้าไปสามสี่นะผมเข้าแดงไปนะอุ้ย เมื่อกี้ได้ยังไงอู้เข้าไปสี่สิบเฉย แบบว่างงๆเข้าหัวให้เองปะเนี่ย มา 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 โหมานะฮะ อย่าหลบหลังนะผมนะ ตอนนี้ XZEEN ใครก็ได้ โลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะอยู่ผม XZEEN TV นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็จะมาทดสอบบิดนะครับผมนะอ่าเป็นช่วงบิดเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่า part ที่สิบสองแล้วนะครับผมนะอ่าบิดอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอทดสอบอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมให้ดูนะฮะ อ่ะ มาโอเคนะผมเดี๋ยวเราเรามาดูกันว่าเป็นบิดอะไรนะทุกคนนะ เอออะไรเนี่ยผมเออแก ดันเลยนะผมนะอ่า โอเค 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 โอเคนะฮะ ถือว่าใช้ได้ครับผมกับบิดนี้ แต่ผมว่าผมดันเลยนะเอาจริง อ่ะ อ่ะ ระยะไกลๆนะมาเหอะนะครับผมนะ ระยะไกลๆเนี่ยผมชอบเลยนะครับผม อ่ะ ไป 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 เออปั๊บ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 เฮ้ยได้อยู่นะทุกคน ถือว่าเข้าหัวดีนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอทดสอบกับปืนนี้ดิ พอดีว่าเออเพิ่งลองบิดนะผมนะเอามาได้ไม่สักพักนี้นะผม แต่ผมก็ว่าเล่นดีนะเดี๋ยวผมจะไปลองในโซนให้ดูแล้วกันนะผมกับบิดนี้นะผมนะอ้าวลืมบอกบิดเลยนะ โอเคนะครับผมนี่เป็นบิดนี้ผม เก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่นะครับผมนะอ่าเป็นบิดหลักล้านนะผมเก้าสิบล้านเองนะเลขเก้านำหน้านี่ไม่ค่อยได้เห็นนะทุกคนนะทีนี้เราจะไปทดสอบกันนะครับผมในโซนนะเอาปืนอะไรดีทุกคนอยากให้เล่นผมเล่นปืนอะไรอ่ะ ปืนอย่างนี้เหรอ ผมก็เล่นได้นะผมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมว่าเดี๋ยวมันจะไม่เสมอภาคกับเอ่อคลิปอื่นๆนะผมที่ผมเล่นมานะผมนะ ไปเดี๋ยวไปทดสอบกันในสถานการณ์จริงแล้วกันเนาะ อะไรแบบนี้ อ่ะ ไป ตื่นเช้ามาก็เอาแล้วผมอัดคลิปอีกแล้วนะฮะ เก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่ นะครับทุกคนนะ ไปทดสอบดูก่อนนะฮะ คนสิบคนเลยเนี่ย เออผมก็เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ให้เขานำไปก่อนละกัน ให้นำไปก่อนละกันเอ้ยเฮ้ย โอ้โห มาถึงโดนอะไรเนี่ยมาถึงไม่เข้าเฉยเลยนะครับผมนะ เกี่ยวกับบิดหรือเปล่าหรือเกี่ยวที่แกน x แกน y ผมนะครับ อืม เข้าตัวไปเฉยเหรอ เดี๋ยวมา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 ดีๆหน่อยฮะ เล่นหัวหน่อย โอเค เริ่มมาละ เริ่มมาละ เริ่มตื่นแล้วครับผม XZEEN อืม เริ่มตื่นแล้วฮะ เดี๋ยว ทำรายการ ทำรายการ ใครมาลูกซองแถวๆนี้ฮะ อืม แวะ กลางอากาศไปเลย มันก็เล่นได้นะคนคือเอาเรื่องเลยอะ อยู่ที่เล่นแล้วครับผม เพราะว่าตรงนี้ผมเพิ่งตื่นนะผมนะ ผมรู้สึกว่ามันจะ <laughs> เวลามันล็อกตัวเนี่ยมันจะไปดื้นๆหัวนะฮะ ถือว่าเอาเรื่องนะทุกคน เป็นบิดที่โอเคนะครับผม อืม ยิงหัวได้ครับผม ปรับภาพดีไหม บางคนชอบเห็นภาพแบบ เอ่อ สวยๆแสบๆตานะ อ่ะ สักหน่อยแล้วกัน ผมไม่รู้ผมจะเล่นได้เปล่าครับผม ภาพนี้เพราะสีมันแจ่มมากนะฮะ อืม มาดิ มาดิ วันนี้คึก มาดิ มาดิ นะฮะ คึก คึก โอ้โห เอาเรื่องนะ บิดนี้ โอ้ โดนก่อนนะฮะ ถือว่าโอเคนะทุกคนนะ อ่ะ กับบิด เก้าสี่แปดแปด นะครับผม เอ้ย เก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่ นะครับผม เป็นช่วงบิดเฟียเรียมอน part ที่ สิบสอง แล้วกันนะครับผม ระดับลิ้นพันเลยฮะ part ที่ สิบสอง แล้วครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบช่วงนี้ผมก็หามาหาบิดมาให้นะทุกคนนะ สำหรับใครที่ยังหาบิดเล่นไม่ได้นะผมนะ ก็มาเล่นให้ดูก่อนเลยนะผม มันเล่นได้ทั้ง BlueStacks สี่ เอ็ม เอส ไอ แล้วก็ BlueStacks ห้า นะครับ ส่วนวิธีทำใน BlueStacks ห้า อาจจะต้องยุ่งยากนิดนึงนะทุกคนนะ อ่ะ โอเคนะผม ส่วนใครจะทำใน BlueStacks ห้า เนี่ย ผมเคยบอกวิธีทำไว้แล้วนะผมในช่องผมนะ ก็ดูแล้วจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม มาตั้งใจเล่นสักหน่อยนะครับผมนะ โอ้โห ระยะไหนก็ได้ ระยะไหนก็ได้ ขอซองหน่อยดิ อือ โอ้ เอาเรื่อง ยังไง จะเข้าหัว จะเข้าหัวนะครับผม เหมือนเขาจะเล่นหัวเรา มาดิ วันนี้เลือดร้อนนะ โอ้โห โดนหลังนะผมนะ อุตส่าห์ปล่อยให้แล้วตั้งนานแล้วนะผมเพิ่งเข้าห้องมานะฮะ มา เข้าหัวไปอีกแล้วนะผม อุ้ย เข้าหัวไปอีกแล้ว โอ้โห โดนอัดตัวไปนะครับผมนะ ถือว่าโอเคนะทุกคนนะ ผมว่าผมดันง่ายเลย ผมรู้สึก หรือว่า อ่า ฝีมือผมตอนนี้มันรู้สึกแบบว่า เข้ามือนะทุกคนนะ ปกติผมจะเพิ่งตื่นมานะฮะ โอ้โห ยืนยิงกันอย่างนี้เลยเหรอครับ เอา เอาเรื่องนะทุกคน มา ช่วงบิดเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าแล้วกันนะผมนะ เอา อุ้ย รัวนะ รัว เก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่ เอาเรื่องนะทุกคนนะ แปะ ใครมาหลอยหลัง แปะ สองงัดหน้าไปดิ อืม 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 แถวนี้ยังไงครับผม หมดยัง เอ็กซินจะเอาไม่ล่ะ โอ้ วันนี้ผมคึกแปลกๆทุกคนนะ มีอารมณ์นะฮะ มีอารมณ์ไฟ ตื่นมาก็เอาเลยนะผมนะ ก็สรุปให้ฟังว่าเป็นบิดที่ เอ่อ ผมรู้สึกตามมือนะผม อ่ะ แต่ช่วงกระโดดหรือช่วงล็อก ล็อกเป้าอยู่เนี่ย มันจะล็อกเป้าดีมากนะครับผมนะ เห็นไหม ต่อเนื่องได้เลยนะผม ดึงขึ้นดึงลง ย้อนไปย้อนกลับเข้าหัวง่ายนะผมนะ ถือว่าโอเค เห็นไหม รั่นไปก็เข้าหัวเลยนะผม ถือว่าเป็นบิดที่ดีเลยครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบ อ่า บิดหลักเก้า นำด้วยเก้าเนี่ย เก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่ นะฮะ ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ดิคน ไม่ใช่ยานะฮะ <laughs> ลูกสอง โอ้ โอ้ เอาเรื่องนะคน อือ อือ ยังไงครับ โอ้ โดนสองนัดอีกแยะ โอ้ เหมือนเฟี้ยวเลยครับ แน่ แต่ก็ว่าเขาไม่ได้นะผมนะ เพราะว่าเกมมันเป็นแบบนี้นะฮะ บางทีเขาอัดตัวนะครับผม เพราะว่าเกมมันก็ เอ่อ จะมองได้หลายแง่ผมวันนี้ เดี๋ยวนี้เล่นยากนะทุกคนนะ เพราะว่าแบบไม่ยิงหัวก็ไม่เท่นะครับผม ไม่ยิงหัวก็หาว่าไก่นะครับผมนะ สมัยนี้ อืม เนี่ยต้องยิงหัวแบบนี้ใช่ไหมถึงจะเฟี้ยวนะ <laughs> เออ ยิงหัวไปก็ไม่ตายนะเมื่อกี้ อืม เข้าหัวไปเลยนะผมนะ อ่ะ ต้องดันดีๆหน่อยแล้วผม เพราะว่าผมเป็นคนเล่นแกนวายสูงนะฮะ โอ้ โดนอีกครับผม ไม่เป็นไรครับผมปล่อยเขากดสองนัดไปเราก็จะมาเอาหัวอย่างเดียวนะผมนะ มาดิ ของกำลังขึ้น หนู ของกำลังขึ้น ใคร อยู่ไหน อู้ อู้ เข้าไปห้าสาม อยู่ไหน ไหนผม อืม โอ้โห โดนไปครับผม ถือว่าเป็นบิดที่ดีนะผมใช้ได้นะผม ผมไม่ค่อยอธิบายอะไรมากกับบิดนี้เลยนะฮะ ถือว่าเป็นบิดที่เล่นได้เฟี้ยวนะทุกคนนะ สบายสบายยิงหัวได้ไหม ไกลๆก็ยิงได้สบายสบาย เป็นปืนแบบว่า ผมพยายามจะเอาปืนเดิมมาเล่นตลอดนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าแบบ เอ่อ บิดนี้ดีเฉพาะปืนนี้อะไรเงี้ยผม ผมจะเล่นแค่ต่อปืนเนี้ย เวลาผมไอ้นี่บิดนะฮะ แล้วผมโดนใครยิงวะเนี่ย โอเค ถือว่าเป็นบิดที่ใช้ได้หันซ้ายหันขวานะครับผม เดี๋ยวผมจะหันซ้ายหันขวาแบบชาวบ้านให้ดูนะฮะ อ่ะ ชาวบ้านเขาก็จะเล่นกันอย่างนี้ครับผม ช้าๆนะครับผมนะ อ่ะ ช้าๆประมาณนี้ผม อ่า smooth นะครับผมนะ อุ้ยอุ้ยค้างนะผม มันไม่ใช่เป็นที่เมาส์ทุกคนเมื่อกี้ผมกดค้างไปนะครับ เล่นได้ดีนะครับผมนะ ผมเริ่มมีอารมณ์ไฟแล้ว มา อยู่ไหนกัน เจอ เก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่ หน่อยเป็นไง อือ ไม่ตายเฉย ว่าแล้วครับผมแปลงร่างเป็นลิงงี้โดนสวนแน่นอน ไปครับยังไงแล้วก็ อี หนึ่ง อยู่แล้วนะฮะตอนนี้ เนี่ยเนี่ยนอนยิงโอ้โหแต่ละตัวเล่นอะไรแปลกๆก็ไม่รู้นะฮะ เหมือนเขาเมานะฮะตอนนี้ อืม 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 มีอีกไหม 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 <laughs> เอาเรื่องนะคนเห็นไหมสังเกตไหมที่ผมเล่นมาเนี่ยบางทีอาจจะตายขาวบ้างแต่ก็แทบจะติดแดงอย่างเดียวเลยนะฮะ เก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่นะเอาเรื่องทุกคนนี่หูหูแดงเถือกตั้งแต่เกิดนะครับผมนะ อือเป็นไงก็เข้าหัวสีแดงอีกแล้วทุกคน โอ้โห เฮ้ยมันเอาเรื่องในบิดเนี้ย เอาเอาเรื่องครับผมเข้าไปสามสี่นะผมเข้าแดงไปนะอุ้ย เมื่อกี้ได้ยังไงอู้เข้าไปสี่สิบเฉย แบบว่างงๆเข้าหัวให้เองปะเนี่ย มา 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 โหมานะฮะ อย่าหลบหลังนะผมนะ ตอนนี้เอ็กซิงใครก็ได้โอ้โห นั่นไงว่าแล้วโดนนะผมนะ แหมถ้าเกิดไม่มีแสงทองช่วยไว้นี่ตายกันเลยนะครับผมตายยังเขียบอกเลย โอ้โหนี่มีอารมณ์ไฟมากบิดมันเอาเรื่องนะทุกคน บิดมันพามีอารมณ์บวกนะฮะ เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเล่นอยู่นะทุกคนนะอ่ะ นี่ครับผม เก้า สองเอ้ยเก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่นะครับผมนะเป็นไงเอาเรื่องนะบิดนี้ผมว่าโอเคเลยล่ะ อะไรเนี่ยปล่อยให้ยืนยิงก็ฆ่าเอ็กซีนไม่ได้เหรอครับ อือหือ โอเคนะผมนะถือว่าใช้ได้ครับผมยิงหัวได้ หันซ้ายหันขวาปกติเหมือนบิด เหมือนหนึ่งหกสี่ห้าศูนย์ทั่วไปเลยนะผมนะเดี๋ยวขอลองระยะไกลๆดิ ก็เข้าหัวอยู่ฮะ แต่ว่ามันไม่ตายนะผมเพราะว่ามันไกลนั่นเอง ต้องตั้งใจยิงแบบนี้นะครับผมนะถึงจะตาย ได้ยังไงนะครับผม มาดิ มาดิ โอ้โห มาดิ โอ้โหโอ้โหโดนเยอะนะครับผมนะไอวอลก็ไม่มีแต่ว่าบีดนี้ก็พิ้วนะทุกคนคือเออหลบหลีกไรได้ยิงหัวระยะประชิดระยะจูบได้เดี๋ยวขอขอจูบหน่อยดิ อืม โอ้ติดขานะครับผม ยิงหัวได้แน่นอนนะครับผมรับประกันเลย เนี่ยเขาชอบกดสองนัดกันอะผมเริ่มหมั่นไส้ละ อืม ยังไงนะครับผม อืม ต่อเลยแล้วกัน ใครเอ่ยอืม โอ้โหมาโดนตัวนี้ว่าละ โอ้เอาเรื่องนะทุกคนนะถือว่าเป็นบิดที่เล่นมันเลยครับผม ตอนนี้นะเป็นบิดที่เล่นมันเลยนะผมนะ ถือว่ามันอะคือแบบผมมันเลยแหละ ขออีกสักหน่อยได้ไหมทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะ ผมหมั่นไส้เหลือเกินตอนเนี้ยหมั่นไส้เหลือเกิน <laughs> อือ อือ แหมคิดถึงสกายเลอร์เลยอีแบบเนี้ย ไม่ต้องกระโดดมาครับผม เจอทอมสันไปเลย เกิดมาใหม่ก็ตายซะ โอ้โหนี้ เอ็กซ์ King มาก โอ้โหดูหลังนี้นะครับผมนะโอ้แป๊บเดียวหกสิบเอ็ดคิวนะอะไรเอ่ย อ่าเอาเรื่องนะผมนะก็ฝากไว้ด้วยกันนะผมกับเอ่อเก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่นะผมใครชอบ XZEEN ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะผมนะอ่าผมก็จะหาบิดหาอะไรมาให้อีกนะครับผมนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีบิดเล่นเนาะ ก็บิดนี้ก็เป็นบิดเอ่อเฟี้ยวเลยนะผมนะ โอ้โหจะวิ่งตามหลังไปใกล้ๆหน่อยนะผมให้ดูระยะจูบนะฮะ อ่ะถือว่าโอเคเลยครับผม อะไรกันเนี่ยโอ้โหโดนยิงสองนัดอีกแล้วเนี่ยมันน่าหงุดหงิดตรงนี้คนเวลามาในโซนแล้วแบบว่าเราจะมาฝึก <laughs> ก็ว่าเคยเจอสองนัดนะครับผมนะ แต่ก็ว่าเขาไม่ได้นะผมเพราะว่าเออมันเป็นแล้วแต่คนจะมาเล่นแบบไหนนะครับผมนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนเขามาเล่นในโซนก็จะมาฝึกยิงหัวกันนะ มากดสองนัดอย่างนี้มันก็ไม่เฟี้ยวนะฮะ โอ้คลิปนี้ยาวละผมมันจริงๆนะทุกคน เนี่ยเล่นได้เลยนะ ยิงหัวง่ายๆไปนะผมอย่างนี้ก็แตกเลยครับ
Nope.
ก็แตกดิยืนอย่างเงี้ย โอเคถือว่าได้นะคนนะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะ ถือว่าได้เลยครับผมนะก็ผมจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันผมมีที่ดีมีอะไรใหม่ก็จะมาแนะนำนะผมส่วนคลิปนี้ก็จะมาแนะนำบิดเป็น part ที่สิบสองด้วยแล้วกันผมกับ เก้าศูนย์สองสี่หนึ่งหกสี่หกสี่ นั่นเองนะครับผมนะเป็นบิดที่เออผมว่าดีเลยนะต้องลองไปเล่นดูว่าจะเข้ามือแต่ละคนไหมนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผมจุ๊บ